มหัศจรรย์ยามเช้า ตีสี่ครึ่ง เรียนรู้วิธีคิดทุกเช้า เพื่อก้าวเป็นท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณภาพ โดยจรัญ เอี่ยมชัย อี พี หนึ่ง เติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกวัน บทนำ สวัสดียามเช้าครับทุกท่าน พบกับผมทุกวันในมหัศจรรย์ยามเช้า ผมหนึ่งจรัญ เอี่ยมชัยครับ นี่คือประโยคที่ผมพูดทุกเช้า เวลาตีสี่ครึ่ง ใน TikTok Live เวลาที่หลายคนยังหลับไหลทว่าสำหรับผมและ เอฟ ซี ของผม นี่คือเวลาที่ชีวิตเริ่มต้นใหม่ทุกวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเริ่มต้นไลฟ์สดทุกวัน ตอนแรกมีผู้ชมเพียง สิบเจ็ด คน วันนี้มีมากกว่า ห้าร้อย คน และผมเชื่อว่าตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ไลฟ์ธรรมดา แต่มันคือพื้นที่สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หัวใจของตีสี่ครึ่ง คือการพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกวัน หลายคนอาจสงสัยว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นเพียงพอหรือไม่ แต่ถ้าคุณพัฒนาตัวเองขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ภายใน หนึ่ง ปี คุณจะกลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง คุณจะฉลาดขึ้น แกร่งขึ้น รวยขึ้น และสำเร็จมากขึ้น มักมีคนถามผมว่า ทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไร ทำไมต้องมาไลฟ์ตีสี่ครึ่ง ทำไมไม่ไลฟ์เวลาอื่นล่ะ ใครจะมาดู คำถามเหล่านี้มีเยอะมาก และผมไม่มีคำตอบให้พวกเขา แต่ผมใช้การกระทำของผมเป็นคำตอบ ผมเชื่อว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ผมไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่ผมเลือกทำให้พวกเขาเห็นเอง ถ้าสิ่งที่ผมทำมันดีจริง คนจะเข้ามาดูเอง และมันก็เกิดขึ้นแล้ว ทำไมต้องเป็นตีสี่ครึ่ง เพราะนี่คือเวลาที่โลกเงียบที่สุด เวลาที่สมองของเราว่างที่สุด เวลาที่เราตื่นมาแบบโล่งสองชั้น โล่งจากการนอนหลับ และโล่งจากสิ่งรบกวน สิ่งสำคัญนี่คือตีสี่ครึ่ง เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้ เมื่อสมองเปิดกว้าง และไม่มีอะไรรบกวน ข้อมูลที่เข้ามาจะซึมซับได้ดีที่สุด โดยเฉพาะความรู้ที่มีพลังบวก ซึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง ยิ่งเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังบวกมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะมีวันที่ดี มีชีวิตที่ดี ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้จากหนังสือเล่มนี้ หนังสือตีสี่ครึ่ง ไม่ใช่เพียงแค่บทบันทึกเรื่องราวจากไลฟ์ของผม แต่เป็นคู่มือเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในทุกด้าน ตั้งแต่การสร้างวินัย การจูนความคิดใหม่ การทำงานกับจิตใต้สำนึก ไปจนถึงการสร้างความมั่งคั่งและความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณจะได้เรียนรู้ว่าพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวันอย่างไรให้เกิดผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ จูนหัวใจและจิตใต้สำนึกให้พร้อมดึงดูดความสำเร็จ เอาชนะ เอ ไอ และอนาคต ด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ และใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ สร้างตัวเองให้รวย สำเร็จ และมีความสุขไปพร้อมกัน พัฒนาความคิดคน สิบ ล้านคน ภายในปี สองพัน ศูนย์สามสิบ ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อตัวเองเพียงคนเดียว ผมมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือช่วยให้คนไทยและคนทั่วโลก สิบ ล้านคน ได้พัฒนาและปรับความคิดตัวเองเป็นคนใหม่ภายในปี สองพันสามสิบ เพราะผมเชื่อว่าความสำเร็จเริ่มจากความคิด และถ้าเราปรับเปลี่ยนความคิดของเราได้ เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาตีสี่ครึ่ง คุณกำลังตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ทุกเช้าที่คุณพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ทุกเช้าที่คุณเลือกก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน คุณกำลังสร้างอนาคตของตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือภารกิจชีวิตของผม และคุณสามารถเป็นหนึ่งในสิบล้านคนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด พร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือยัง ตอนนี้ถ้าคุณถือหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือ แปลว่าคุณกำลังมองหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และผมขอบอกคุณว่าโอกาสนั้นมาถึงแล้ว เปิดหนังสือต่อไป แล้วมาค้นพบพลังของตีสี่ครึ่ง ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่มหัศจรรย์ที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน อาจารย์จรัญ เอี่ยมชัย มหัศจรรย์ยามเช้า ฉันคิด ฉันจึงมีตัวตน I think therefore I am หนึ่ง ถ้าเราไม่ใช่เรา แล้วเราเป็นใครกัน Trying to define yourself is like trying to bite your own teeth การพยายามนิยามตัวเอง ก็เหมือนพยายามกัดฟันตัวเอง อลันวัต ผมอยากให้คุณหยุดคิด และลองถามตัวเองดูหน่อย ถ้าเราไม่ใช่เรา แล้วเราเป็นใครกัน ฟังดูเหมือนว่า ผมถามเล่นๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว มันอาจเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณเลยก็ได้ คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า ตัวเราคืออะไร เราคือร่างกายนี้จริงๆหรือเปล่า เราคือความคิดในหัว หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น หรือจริงๆแล้ว เราคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ มีหลายครั้งในชีวิตเราอาจหลงไปกับสิ่งที่คนอื่นมองว่าเราเป็น เช่น ชื่อเสียง สถานะ หรือความสำเร็จ แต่ถ้าทั้งหมดนี้เกิดหายไป แล้วตัวเราจะเหลืออะไรล่ะ และตัวตนที่แท้จริงของเรายังมีอยู่ไหม นี่ไม่ใช่การมาหาคำตอบที่ตายตัวนะครับ แต่ผมอยากบอกให้คุณเข้าใจชีวิตและตัวเองมากขึ้น เพราะบางทีสิ่งที่เราคิดว่าไร้ค่า มันอาจเต็มไปด้วยความหมายที่เรามองไม่เห็นก็เป็นได้ บางทีตัวตนของเราอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปหา แต่อาจเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้ว่า เราไม่ได้นิยามอะไรเลยก็ได้ หัวใจกับสมอง เราจะเชื่อใคร การที่เราเลือกว่าจะเชื่อ หัวใจหรือสมอง มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และสิ่งที่เราเผชิญในขณะนั้น ตอนนี้ผมอยากให้คุณมาทำความเข้าใจ หัวใจกับสมอง ให้มากขึ้นก่อนครับ หัวใจของเรา มักเกี่ยวข้องกับอารมณ์ เช่นความรัก ความฝัน ความหวัง และความปรารถนา มันช่วยให้เราเชื่อมโยงกับสิ่งสำคัญในชีวิต เช่น ความสุข หรือความสัมพันธ์ การฟังหัวใจ เหมาะในสถานการณ์ที่คุณต้องการสร้างแรงบันดาลใจ หรือการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก เช่น การเลือกเส้นทางที่คุณรัก แม้มันจะไม่สมเหตุสมผลนักก็ตาม สมองของเราทำงานด้วยข้อมูลและเหตุผล มันช่วยประเมินความเสี่ยง และผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ มันเหมาะสำหรับการตัดสินใจที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา การคิดคำนวณ หรือการวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว การฟังสมองช่วยให้คุณไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ และสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดี จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะหัวใจกับสมองทำงานร่วมกันอย่างสมดุลครับ เราใช้สมองวิเคราะห์ เพื่อหาข้อเท็จจริง และผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น ส่วนหัวใจก็เป็นตัวกรองอีกชั้น ว่าสิ่งที่คุณกำลังพิจารณานั้นสอดคล้องกับคุณค่า หรือความต้องการภายในหรือไม่ และเมื่อถึงจุดที่ต้องตัดสินใจ ให้ถามตัวคุณเองว่า ฉันจะเสียใจหรือเปล่า ถ้าทำตามสิ่งนี้ ให้สมองนำทาง ให้หัวใจตัดสินใจ และให้ทั้งสองทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างชีวิตที่คุณไม่เสียใจ ตอนนี้เรารู้จักหัวใจและสมองกันแล้ว ทีนี้เรามาลองเปิดประตู เพื่อสำรวจตัวเราเองกันต่อ คุณเคยรู้สึกไหมว่าใครเป็นคนควบคุมหัวใจและสมองของเราอีกที ใครกันล่ะ เราเป็นใครกันแน่ อย่างที่เราเข้าใจกันแล้วว่า หัวใจและสมอง มันเป็นแค่เครื่องมือ หัวใจเป็นตัวแทนความรู้สึก สมองเป็นตัวแทนของเหตุผล แต่ทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมดครับ เหมือนเหมือนเรามีโปรแกรมสองระบบ ที่ช่วยเราคิดและตัดสินใจ แล้วตัวเราที่แท้จริงเป็นใครกันแน่ ตัวเราอาจเป็นผู้สังเกตการณ์ ลองคิดดูดีๆนะครับ ถ้าตัวเราคือสิ่งที่เฝ้าดู ความคิดในสมอง และสัมผัสความรู้สึกในหัวใจ เช่น เวลาเราเถียงกันในใจระหว่างทำหรือไม่ทำ เราคือใครกัน ที่กำลังฟังสองสิ่งนี้ คำตอบคือ ตัวเราอาจเป็นจิตสำนึก หรือความรู้ตัวเอง ซึ่งมันอยู่เหนือใจและสมอง ผมจะเรียกว่า จิต สั้นๆนะครับ ให้เราเข้าใจตรงกัน เราจิต เป็นส่วนผสมที่ลงตัว เราเป็นผู้กำหนดความหมาย ตัวเราคือสิ่งที่เลือกจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เสียงในใจหรือสมอง เราเป็นคนออกคำสั่ง หัวใจและสมอง เป็นเหมือนลูกน้องของเรา จิต คือหัวหน้า ที่ต้องนำพาชีวิตของเราไปข้างหน้า เราเป็นการเปลี่ยนแปลง ตัวเราเปลี่ยนทุกวัน ผ่านประสบการณ์ใหม่ๆ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ มีบางคนอาจบอกว่าตัวเราหรือจิต คือการรวมตัวกันของความรู้สึก ความคิด การกระทำ และสิ่งที่เราเลือกในทุกวัน โดยไม่ต้องแยกหัวใจหรือสมอง เพราะทั้งหมดคือเราในแบบที่เราเป็น เราอาจไม่ใช่สมอง เราอาจไม่ใช่หัวใจ แต่เราเป็นสิ่งที่ใช้สมองและหัวใจ สร้างชีวิตในแบบที่เราเลือก กาลครั้งหนึ่งข้าฝันว่าตัวเองเป็นผีเสื้อ แต่เมื่อตื่นขึ้นข้าไม่แน่ใจว่าข้าเป็นมนุษย์ที่ฝันว่าตัวเองเป็นผีเสื้อ หรือผีเสื้อที่ฝันว่าตัวเองเป็นมนุษย์ จวงจื่อ ถึงตรงนี้เราเข้าใจกันว่าเราคือจิต ที่สั่งหัวใจและสมอง แต่เคยสงสัยกันไหมว่ามีคนหลายคนมักพูดกันว่าให้สั่งจิตทำโน่นทำนี่ ถ้าอย่างนั้นใครสั่งจิตกันล่ะ นี่เราเข้าใกล้คำถามสำคัญของการมีชีวิตแล้ว ย้อนกลับมาถามว่าเราเป็นจิตใช่ไหม คำว่าจิตในที่นี้น่าจะหมายถึงสิ่งที่รู้ตัวหรือความสำนึกที่ผมพูดในตอนต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเราคิดอะไร หรือรู้ว่าเรารู้สึกอะไร จิตเหมือนศูนย์กลางของตัวตน มันไม่ได้เป็นทั้งหัวใจและสมอง แต่มันคือสิ่งที่มองเห็นทั้งสองอย่างทำงาน และสามารถเลือกตอบสนองสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราได้ เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ อย่างนั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องจิตเพิ่มอีกหน่อย จิตแบ่งเป็นสองส่วนคือจิตสำนึก เป็นสิ่งที่เรารับรู้และควบคุมได้ เช่น การคิด การตั้งเป้าหมาย และจิตใต้สำนึก เป็นส่วนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เช่นความเชื่อ นิสัย ความทรงจำอัตโนมัติ แล้วใครสั่งจิต นี่คือจุดที่ลึกที่สุด ผู้สั่งจิต ก็คือตัวเราที่รู้ตัวเอง เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นผู้เฝ้าดู และเรามีอำนาจเลือก นั่นแหละ คือตัวตนที่แท้จริง มันอาจไม่ได้อยู่ที่สมองหรือหัวใจ แต่มันคือความรู้สึกของการเป็นตัวเราที่ควบคุมและกำหนดชีวิตได้ สรุปง่ายๆคือ จิตเป็นเหมือนเครื่องมือ แต่ตัวเราเป็นผู้สั่งการ และสิ่งที่สั่งบ่อยๆ จะกลายเป็นชีวิตของเรา ตัวเราเป็นผู้สั่งการคือใคร เราเริ่มเข้าใจคำตอบแล้วครับ แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่านี่เป็นคำถามที่คนทั้งโลกพยายามหาคำตอบอยู่ เราเป็นใคร หรือตัวตนที่แท้จริงของเรา นี่แหละ คือคำถามที่เชื่อมโยงถึงความหมายของการมีชีวิต คุณอาจจะรู้สึกกำลังงงอยู่ เพราะมันเหมือนเรากำลังปีนขึ้นไปบนยอดเขาแห่งความคิด เรามาลองดูกันอีกทีว่าคำตอบอยู่ตรงไหนกัน อย่าเพิ่งงง ใกล้แล้วครับ เราเป็นใครกัน เราไม่ใช่ร่างกาย เพราะร่างกายคือเครื่องมือที่เรามีในโลกนี้ แต่มันไม่ใช่ตัวเรา วันหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมสลาย แต่เรายังรู้อยู่ แล้วตัวเรานั่นแหละที่รู้ เราไม่ใช่ความคิด เพราะความคิดเกิดขึ้นและดับไป เช่นเดียวกับอารมณ์ ความรู้สึก หรือเสียงในหัวที่บอกให้ทำหรือไม่ทำบางอย่าง และถ้าเราเป็นความคิดจริง แล้วใครล่ะ ที่รู้ตัวว่ากำลังคิดอยู่ เราอาจเป็นผู้เฝ้าดู มีแนวคิดที่บอกว่าตัวตนที่แท้จริงคือผู้เฝ้าดู ความคิด ความรู้สึก และการกระทำ เป็นสิ่งที่อยู่นิ่งและรู้ตัวตลอดเวลา คนที่ศึกษาลึกซึ้งที่สุด เช่น นักปรัชญา หรือนักปฏิบัติธรรม เช่นพุทธหรือเซน จะบอกว่าตัวเราไม่มีตัวตนจริงในทางพุทธศาสนา มีแนวคิดเรื่องอนัตตาที่ว่าตัวเราคือกระแสของการเปลี่ยนแปลง ไม่มีแก่นแท้ใดๆ ส่วนในทางตะวันตกมีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมาก I think therefore I am ฉันคิด ดังนั้นฉันจึงมีอยู่ ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์อยู่ดี เพราะแม้แต่ความคิดก็อาจไม่ใช่ตัวเรา เราอาจไม่ใช่อะไรเลย เราคือผู้รู้ที่กำลังเรียนรู้ว่าเราเป็นใคร ดังนั้นผมอยากให้คุณตั้งสติดีๆ ว่าคำตอบที่ผมได้ศึกษาค้นคว้ามา มันอาจเป็นคำตอบที่เรียบง่าย และลึกซึ้งที่สุดก็ได้นะ เพราะเราเป็นความว่างเปล่า เราเป็นความว่างเปล่า หมายความว่าตัวเราที่แท้จริง อาจไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ แต่เป็นความรู้ตัวที่อยู่เงียบๆภายใน และไม่เปลี่ยนแปลงตามร่างกายและความคิด เข้าใจชัดเจนขึ้นไหมครับ เราอาจไม่ใช่อะไรเลย แต่เราคือผู้รู้ที่กำลังเรียนรู้ว่าเราเป็นใคร บางทีผมมานึกๆดูก็รู้สึกขำในใจ บางทีคำถามพวกนี้เหมือนวงกลมที่วนกลับมาจุดเดิม แล้วเราก็ถามมาอีกว่าเราเป็นใคร สุดท้ายก็เหมือนจะได้คำตอบ แต่พอคิดอีกทีก็เหมือนจะงงกว่าเดิม คุณอาจจะกำลังเจอโมเมนต์แบบนี้ เราไม่ใช่ร่างกาย อ้าว แล้วเราเป็นจิตหรือ เราไม่ใช่จิต งั้นเราเป็นใคร เราเป็นผู้รู้ แล้วใครสั่งผู้รู้ให้รู้ล่ะ นี่มันเหมือนเกมหาคำตอบที่ไม่มีวันจบ แต่บางทีความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้แหละ คุณว่าไหม เราคือความว่างเปล่า ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลย มันอาจหมายถึงพื้นที่หรือศักยภาพที่ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ เช่นความคิด ความรู้สึก หรือการกระทำ เหมือนกระดาษว่างเปล่า ที่รอให้เราวาดสิ่งต่างๆลงไป เราเป็นผู้เฝ้าดู แต่ไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะความว่างเปล่า คือสิ่งที่ถูกจำกัดโดยชื่อ อายุ สถานะ หรืออารมณ์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรา ความคิด อารมณ์ ประสบการณ์ แต่เราไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ครับ เราไม่ใช่ตัวตนถาวร ซึ่งแนวคิดนี้ผมได้มาจากหลักปรัชญาและศาสนา เช่นพุทธศาสนาที่บอกว่าอนัตตา หรือความไม่มีตัวตน ในเมื่อตัวเราที่เราคิดว่ามี อาจเป็นเพียงผลรวมของประสบการณ์ ความจำและความรู้ณขณะนั้นก็ได้ครับ ความว่างเปล่าช่วยอะไรเรา ความว่างเปล่าช่วยปลดปล่อยเราจากความลังเล เพราะถ้าเราเข้าใจว่าเราคือความว่างเปล่า เราจะไม่ยึดติดกับความสำเร็จ ความล้มเหลว หรือความคาดหวังของคนอื่น ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เพราะความว่างเปล่า เราจึงสามารถสร้างชีวิตแบบที่เราต้องการได้ทุกเมื่อ และช่วยให้เรารู้จักปล่อยวาง ความว่างเปล่า ทำให้เราเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ถาวร เราแค่ดูมันเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยมันไป ฉะนั้นถ้าเราเป็นความว่างเปล่าจริง จงรู้ไว้ว่า นั่นสำคัญมาก มีค่ามาก ไม่ใช่ว่าความว่างเปล่าจะไม่มีอะไรเลย แต่มันคือ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ เหมือนจักรวาลที่ว่างเปล่า แต่ในความว่างนั้น ก็มีดาวเคราะห์ ดวงอาทิตย์ และทุกสิ่งที่เรารู้จัก เราอาจไม่ใช่ใคร ไม่ใช่อะไร แต่เราเป็นพื้นที่ว่างที่ทุกอย่างในชีวิตเกิดขึ้นได้ ผมขอสรุปว่าทั้งหมดที่คุยกันถึงคำถามที่ว่า ถ้าเราไม่ใช่เรา แล้วเราเป็นใคร เราอาจไม่ได้คำตอบที่แน่ชัด แต่ผมเชื่อว่าคุณจะได้อะไรกลับไปบ้างแหละ มันอาจไม่ใช่คำตอบที่ตายตัว แต่มันเป็นการตั้งคำถามใหม่ให้กับชีวิต สิ่งสำคัญคือ เราไม่จำเป็นต้องนิยามตัวเอง เพราะเราไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่คนอื่นเห็น เราไม่ใช่แค่ความล้มเหลวที่เคยเกิดขึ้น และเราก็ไม่ใช่แค่ความคิดในหัวที่วิ่งวนไปมา เราอาจเป็นเพียงผู้ที่อยู่ตรงนี้ ผู้ที่รู้และเลือกได้ เลือกที่จะสร้างชีวิตของเราในแบบที่เราต้องการ ความเป็นตัวเราอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไขว่คว้า แต่มันคือสิ่งที่เรายอมรับในทุกขณะ สุดท้ายผมอยากฝากให้คุณลองถามตัวเองก่อนว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มีความหมายต่อตัวคุณหรือเปล่า และสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นตัวคุณ มันอาจทำให้คุณเป็นอิสระ หรือผูกมัดคุณไว้ ถ้าคำตอบยังไม่ชัดเจนก็ไม่ต้องรีบ เพราะการเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบนี่แหละทำให้ชีวิตมันน่าสนใจครับ ฉันคิด ดังนั้นฉันจึงมีอยู่ เรเน เดการ์ต